สำหรับการบรรยายหน่วยที่ 4 เรื่องพัฒนาการสังคมไทย จากรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลค่ะ
หน่วยที่ 4 ในชุดวิชาไทยศึกษา ฉบับปรับปรุงใหม่ครั้งที่ 2 นำเสนอสาระความรู้ที่มุ่งชี้ให้เห็นว่า สังคมไทยในสมัยจารีตมีสภาพเป็นเช่นใด พัฒนาเข้าสู่สังคมสมัยใหม่เมื่อไร เพราะเหตุปัจจัยใด แล้วต่อเนื่องมาเป็นสังคมร่วมสมัยที่มีภาพรวมเป็นเช่นใด การเรียนการสอนในหน่วยนี้แบ่งเป็น3ตอนตามลำดับเวลา จากสังคมไทยในสมัยจารีต มาจนถึงปัจจุบัน สารสนเทศในตอนที่ 4.1 เริ่มต้นด้วยการให้ความรู้ว่า สังคมไทยในสมัยจารีตตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงช่วงก่อนการปฏิรูปการปกครองในรัชกาลที่ 5 นั้น แบ่งกลุ่มคนในสังคมอย่างกว้างๆ แบ่งสองชนชั้นใหญ่คือชนชั้นปกครองและชนชั้นที่ถูกปกครอง ชนชั้นปกครองประกอบด้วยพระมหากษัตริย์ เจ้านายและขุนนาง พวกเจ้านายและขุนนางนั้นบางทีเรียกรวมๆกันว่าพวกมูลนาย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำและจุดสุดยอดของสังคม ทรงปกครองอาณาจักรโดยมีเจ้านายที่รับราชการแผ่นดินและพวกขุนนางร่วมกันช่วยเป็นตัวจักรกลในการบริหารงานราชการต่างๆ และช่วยควบคุมพวกไพร่ซึ่งเป็นกำลังคนพื้นฐานของแผ่นดิน ส่วนชนชั้นที่ถูกปกครองนั้น ได้แก่ไพร่และทาส โดยมีพระสงฆ์เป็นคนกลางในการเชื่อมโยงชนกลุ่มต่างๆในสังคมเข้าด้วยกัน นอกจากนั้นนับตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นต้นมา ยังมีพวกชาวจีนอพยพ ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ อยู่นอกออกไปจากการเฉลี่ยทางสังคม ภายใต้ระบบไพร่และการจัดโครงสร้างทางชนชั้นในระบบศักดินา แต่ชาวจีนเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญในสังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจ จึงอยู่ นอกระบบไพร่ ส่วนชนกลุ่มน้อยอื่นๆ เช่นพวกมอญ เขมร ลาวยวน จาม และพวกแขกชวา จะถูกควบคุมอยู่ภายใต้ระบบไพร่ กลุ่มชนที่เรียกขานกันว่าไพร่นั้น หมายถึงราษฎรทั้งชายและหญิง ที่ไม่ได้เป็นมูลนายและไม่ได้เป็นทาส ไพร่ทุกคนจะต้องลงทะเบียนขึ้นสังกัดกับมูลนาย ซึ่งได้แก่เจ้านายและขุนนาง คนใหญ่ส่วนใหญ่ในสังคมประมาณ80% ถึง 90% จะเป็นไพร่ ชนชั้นไพร่ซึ่งมีจำนวนคนอยู่มาก นับเป็นพื้นฐานของสังคมไทยสมัยจารีต และเป็นฐานอำนาจที่สำคัญยิ่งของชนชั้นปกครอง ในด้านเศรษฐกิจเป็นแรงงานผลิตด้านต่างๆในด้านการเมืองเป็นกองกำลังและรุนแห่งอำนาจ ด้านสังคมเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นผู้มีหน้ามีตาของผู้ควบคุม เมื่อย้อนมาพินิจพวกทาสซึ่งเป็นคนส่วนน้อยของสังคมจะพบว่าแบ่งกว้างๆเป็นทาสที่ซื้ออิสรภาพของตนเอง คืนได้เรียกว่าทาสสินไถ่ซึ่งก็คือพวกไพร่ที่ยากจน ขายตนเองบุตรหรือภรรยาไปเป็นทาส พอมีเงิน ค่อยมาไถ่ตัว จากนายเงินทาสพวกนี้จึงเป็นทาสบ้างไพร่บ้างแล้วแต่ฐานะทางการเงิน ทาสที่ซื้อ อิสรภาพของตนเองไม่ได้ ได้แก่ทาสเชลยศึกและลูกหลามทาสพวกนี้ไม่มีสิทธิใดๆเลย ในสังคมไทยสมัยจารีตพวก ไพร่เป็นชนส่วนใหญ่ของสังคมและแรงงานพื้นฐานของสังคมมิใช่พวกทาส ถ้านักศึกษาฟังมาถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่า ในสังคมสมัยจารีต นอกจากพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นชนชั้นสูงสุดแล้วหรือถ้าจะพูดอย่างง่ายๆก็คือเป็นพีระมิดของสังคมแล้วจุดสุดยอดของสังคมเราจะเห็นว่า จะมีคนคือเจ้านายขุนนาง ไพร่ ทาส คนนอกระบบคือชาวจีนชนชนกลุ่มน้อยอื่นๆก็ต้องอยู่ภายใต้ระบบไพร่ ซึ่งเป็นการจัดระเบียบทางสังคมเพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวในสมัยโบราณว่าเจ้าขุนนางไพร่ทาส เป็นคำกล่าวที่บอกชนชั้นในสมัยโบราณก็จะประกอบด้วยเจ้าขุนนางไพร่ทาสนะคะ ทีนี้มีคำที่ น่าสนใจอยู่ว่า คำว่าระเบียบสังคม หมายถึงอะไร ระเบียบทางสังคมหรือระเบียบสังคม หมายถึงกฎเกณฑ์หรือระเบียบที่แต่ละสังคมกำหนดขึ้นเพื่อกำกับให้การอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนต่างๆในสังคมดำเนินไปด้วยดีไม่ละสัมละสายและกฎเกณฑ์ที่ตั้งคืนนี้สมาชิกในสังคมยอมรับร่วมกัน เนื่องจากแรงงานหรือกำลังคนมีความสำคัญยิ่งต่อสังคมจารีตของไทย ทั้งในด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและเป็นกำลังกองทัพของอาณาจักรในสมัยที่ มีเทคโนโลยีแต่ก็ยังไม่เป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าล้ำยุคอย่างในปัจจุบันเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบทางสังคม จึงเน้นที่การควบคุมกำลังคนเพื่อให้สามารถจัดสรร เกณฑ์แรงงานไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนื่องจากการ จัดระเบียบทางสังคมอยู่ที่พื้นฐานของกำลังคนหรือพวกไพร่นักวิชาการจึงเรียกขานระบบนี้ว่าระบบการจัดระเบียบสังคมโดยมีพื้นฐานแบบอยู่ที่กำลังคนว่าระบบไพร่หรือระบบมูลนายไพร่ นักศึกษาจะเห็นได้ว่า ในสมัยโบราณนั้น ความสำคัญ ในสมัยโบราณนั้นกำลังคนมีความสำคัญมาก การจะตั้งบ้านเมืองหนึ่งขึ้นมานั้นต้องอาศัยกำลังคน จนมีคำกล่าวว่า ท้าวพญาครองเมืองได้ด้วยไพร่ แล้วสมัยก่อนนู่นมีทางในภาคเหนือมีคำกล่าวว่าเก็บผักใส่ซ้าเก็บคนเก็บข้าใส่เมืองก็เก็บผักใส่ตาก็คือเอาผักใส่ตะกร้าแต่เราจะต้อง ระดมกำลังคนไว้ เพราะการมีกำลังคนนั้น จะเป็นพื้นฐานของบ้านเมืองเลยทั้งด้านเศรษฐกิจกำลังคนแล้วพวกนี้ในยามปกติก็เป็น ประชาชนนั่นแหละนะท่านในด้วยคำศัพท์ปัจจุบันพอยามรบก็จะเป็นทหารเกณฑ์ที่จะไป เพราะฉะนั้นในด้านการเมืองก็จะเป็นอำนาจถ่วงดุลอำนาจกันได้ในด้านสังคมเพราะเป็นเครื่องแสดงสถานะของคนที่ควบคุม ว่าอยู่ในระดับสูงยังไงนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงว่า ระบบไพร่หรือระบบมูลนายไพร่นั้นมีสาระโดยสรุปดังนี้ 1. ในด้านประเภทแบ่งเป็นไพร่สมและไพร่หลวง ไพร่สมเป็นไพร่ส่วนตัวของพวกมูลนายที่ได้รับพระราชทานจาก พระเจ้าแผ่นดินตามศักดินาของมูลนายแต่ละคนเพื่อให้รับใช้ทำงานส่วนตัวไม่ต้องถูกเกณฑ์มาทำงานโยธาให้รัฐ ไพร่ที่สังกัดกับกรมของเจ้านายที่ทรงกรม หรือที่มักเรียกกันว่ากรมเจ้าถือว่าเป็นพวกไพร่สมด้วยไพร่หลวงเป็นไพร่ของพระเจ้าแผ่นดินและเป็นไพร่ส่วนใหญ่ของอาณาจักรทรงมอบหมายให้ผู้ขุนนางซึ่งบริหารบังคับบัญชากองต่างๆซึ่งเรามักเรียกรวมกันในทางวิชาการว่ากรมขุนนาง ซึ่งก็อย่างเช่น กรมเวียงกรมวังกรมนานเนี่ยเป็นกรมขุนนางเป็นผู้ควบคุมดูแลให้พระองค์ไพร่หลวงจะถูกเกณฑ์มาทำงานโยธาต่างๆให้รัฐและเป็นกองกำลังในยามศึกสงครามไพร่หลวงคนจะเริ่มถูกเกณฑ์เมื่ออายุประมาณ18หรือ20ปีและปลดจากการถูกเกณฑ์เมื่ออายุ60หรือ70ปี ส่วนระยะเวลาที่ถูกเกณฑ์นั้นในสมัยอยุธยาตอนปลายอยู่ในลักษณะถูกเกณฑ์1เดือนเว้น1เดือน จึงเรียกว่าเข้าเดือนออกเดือนรวมปีหนึ่งถูกเกณฑ์6เดือนนอกจากนั้นรัฐบาลยังอนุญาตให้ไพร่ในบางพื้นที่ส่งสิ่งของหรือเงินแทนการถูกเกณฑ์แรงงานเรียกว่าไพร่ส่วยแต่ไพร่หลวงที่ส่งแรงงานให้รัฐมีจำนวนมากที่สุดในบรรดาไพร่ประเภทต่างๆที่กล่าวมานั้นถึงการจัดระเบียบสังคมในรูปของระบบไพร่นั้นเราจะเห็นว่า ไพร่หลวงซึ่งส่งแรงงานให้รัฐนั้นมีความสำคัญมากเพราะเขาปีหนึ่งส่งให้แก่รัฐในสมัยอยุธยาตอนปลายถึง6เดือน แล้วก็มีเวลาทำมาหากินเนี่ย6เดือน ในช่วงที่เขาถูกเกณฑ์แรงงานนะหมายความว่าแรงงานเหล่านี้ก็จะเอาไปทำงานต่างๆให้รัฐทั้งเรื่องแรงงานโยธาเช่นขุดคลองสร้างกำแพงเมืองสร้างวังทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น หรืออย่างพวกไพร่ที่ส่งสวยเขาก็มีหน้าที่ไปหาสิ่งที่รัฐต้องการไม่ว่าจะเป็นของป่าหรือสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้นถึงได้พูดถึงว่าไพร่เป็นรากฐานของสังคมในสมัยจารีตกำลังคนมีความสำคัญมากต่อการคงอยู่ของอาณาจักร 2เราจะมาต่อกันข้อที่2คือวิธีการควบคุมไพร่ จะควบคุมตามลำดับชั้นจากเจ้าหมูต่อมาที่มูลนายที่สูงขึ้นมาตามลำดับจนมาที่ขุนนางผู้บริหารกรม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในสมัยสังคมจารีตกรมหรือที่เราเรียกรวมกรมต่างๆเช่นกรมเวียงกรมวังกรมนาซึ่งเราเรียกว่ากรมจตุสดมแล้วก็มีต่อมามีกรมกลาโหมกรมมหาดไทยเนี่ย ขุนนางนะมีสองหน้าที่คือบริหารกรมเหมือนกับงานราชการในขณะเดียวกันก็จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมกำลังคน ด้วยเพราะฉะนั้นจะมีงานหน้าที่สองอย่าง เพราะฉะนั้นในการปกครองตามลำดับชั้นที่ขึ้นมาจนถึงสูงสุดคือพระเจ้าแผ่นดิน ในสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ก็ยังคงอาศัยต้นเค้าของระบบไพร่สมัยอยุธยาในการควบคุมกำลังคน เพียงแต่ได้เพิ่มมาตรการใหม่หลายประการเพื่อให้การควบคุมมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากสมัยอยุธยา ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างมูลนายและไพร่นั้นเป็นความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ มูลนายอยู่ในฐานะผู้อุปถัมภ์ส่วนไพร่เป็นผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์ ผู้อุปถัมภ์มีบริวารหรือผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์จำนวนมาก ในขณะที่ฝ่ายหลังคือผู้ ได้รับการอุปถัมภ์หรือผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์ จะมีผู้ที่ให้ความอุปถัมภ์ตนเพียงคนเดียว ทั้งสองฝ่ายผูกพันกันเป็นส่วนตัว และต่างมีภาระหน้าที่ต่อกันรวมทั้งแสวงหาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันด้วย มูลนายมีหน้าที่ควบคุมดูแลและให้ความคุ้มครองช่วยเหลือแก่ไพร่ ในขณะที่ไพร่ก็ทำงานโยธางานอื่นๆตามที่มูลนายสั่ง ให้ความเคารพเชื่อฟังความจงรักภักดีและให้ของกำนัล ไพร่จะติดต่อกับทางการได้จะต้องผ่านมูลนาย โดยมูลนายเป็นผู้ติดต่อให้ไพร่จึงต้องพึ่งพามูลนายและยึดมั่นในตัวนายของตน ในสังคมไทยสมัยจารีตนั้นความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์เป็นความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการของสังคมและสัมพันธ์ตามลำดับชั้น จนถึงพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นมูลนายสูงสุด ผู้ควบคุมความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ทั้งปวงในสังคม ระบบไพร่มีความสำคัญยิ่งต่อความเข้มแข็งและความคงอยู่ของอาณาจักรในสังคมไทยสมัยจารีต เพราะ มีความสำคัญต่อทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และในอย่างไรกันก็ยังแสดงถึงสถานะ ของมูลนายผู้ควบคุมไพร่ ส่วนเรื่องในสุดท้ายในตอนที่ 2.1 4.1 นี้ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการจัดช่วงชั้นในสังคมไทยก่อนสมัยใหม่ ดังที่ได้บอกไว้นะถ้าคำกล่าวอย่างรวมๆสังคมในสมัยก่อนพอพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นพีระมิดของสังคมแล้วเราก็จะมามีเจ้าขุนนางไพร่ทาส เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนซึ่งมีอยู่มากมายเราจะมีการจัดช่วงชั้น อย่างไร เราก็จะตอบได้ว่าจัดช่วงชั้นด้วยระบบศักดินา กฎหมายที่เกี่ยวกับศักดินาที่บัญญัติขึ้นนั้นจะกำหนดศักดินาของคนทุกกลุ่มในสังคมตั้งแต่เจ้าขุนนางพระสงฆ์ไพร่และทาสโดยกำหนดเป็นตัวเลข เช่น คนที่เป็นพญา จะมีศักดินาสูงสุดคือหมื่น เราจึงผุยคำพูดว่าพญานาหมื่น พญาบางคนอาจจะมีศักดินาไม่ถึงหมื่นเพราะเขาจะกำหนดศักดินาเป็นตัวเลขเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเลขที่เขากำหนดเนี่ยไม่มีคำว่าไร่ นาตามหลังนะคะ ไอ้การที่มาใส่คำว่าไร่เนี่ยมันมาเติมกันทีหลังเขาจะบอกว่าศักดินา หมื่น เราจึงได้มีคำเรื่องจากพญามีศักดินาสูงสุด10,000เราจึงเรียกว่าพญานาหมื่น การกำหนดศักดินาเป็นตัวเลขก็จะบ่งบอกให้เรารู้ว่า ใครอยู่ในฐานะใดในสังคมสูงกว่าใครยังไงเพราะฉะนั้นตัวเลขที่การกำหนดศักดินาโดยกำหนดเป็นตัวเลขเนี่ยก็บอกถึงฐานะทางสังคมสิทธิอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้คนในสังคม แม้แต่พระสงฆ์ก็มีศักดินาแต่ศักดินาของผู้พระสงฆ์จะใช้ว่าเสมอนา นักวิชาการได้วิเคราะห์ตีความว่าระบบศักดินาที่ตั้งขึ้นและพัฒนาจนมั่นคงนี้ มีบทบาทในสังคมไทยสมัยจารีตดังนี้ 1. การเป็นกลไกควบคุมการแจกจ่ายแรงงานหรือกำลังไพร่พล ผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ราชการสูงย่อมมีศักดินาสูง และมีกำลังไพร่พลอยู่ในความควบคุมมาก จำนวนไพร่พลในความควบคุมของมูลนายจะมากหรือน้อยไปตามศักดินาและมูลนายได้ประโยชน์จากการควบคุมทั้งในด้านความมั่นคงและอำนาจทางการเมือง 2. การเป็นโครงสร้าง การจัดระเบียบชนชั้นในข้อนี้ระบบศักดินาเป็นเสมือนหนึ่งแผนที่ที่แสดงโครงสร้างการจัดระเบียบชนชั้นในสังคมไทยสมัยจารีต เป็นดัชนีชี้บ่ง บอกฐานะของผู้ถือศักดินาชี้บอกความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่อยู่เหนือกว่าและผู้ที่อยู่ต่ำกว่า รวมทั้งเป็นกลไกสำหรับควบคุมความมั่นคงและควบคุมการปกครองตามลำดับชั้นด้วย 3. การเป็นสิทธิในการถือครองที่ดิน ทุกๆคนในสังคมมีสิทธิถือครอง ผลประโยชน์จากที่ดินมากหรือน้อยตามศักดินาของตน แต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ระบบกรรมสิทธิ์ที่ดินเพิ่งเกิดและพัฒนาขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อเศรษฐกิจไทยเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบทุนนิยมแล้ว ในสังคมไทยสมัยจารีตในทางทฤษฎีพระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดในราชอาณาจักร พระองค์จะพระราชทานสิทธิในการถือครองพอสร้างผลประโยชน์จากที่ดินแก่ผู้คนในสังคมลดหลั่นกันไปตามศักดินา ส่วนในด้านการซื้อขายนั้นแม้ผู้ถือครองสิทธิ์ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแต่ก็มีสิทธิขายที่ดินที่ตนบุกเบิกเพาะปลูกแล้วได้และสืบทอดสิทธิประโยชน์ในที่ดินนั้นถึงลูกหลานได้ด้วย เนื่องจากในสังคมสมัยจารีตประชากรในอาณาจักรยังมีน้อย แรงงานจึงมีอยู่จำกัดพวกมูลนายเองก็ไม่มีแรงงานมากเพียงพอที่จะไปบุกเบิกที่ดินเต็มจำนวนตามศักดินาที่ได้รับจึงไม่ปรากฏปัญหาการถือครองที่ดินเกินศักดินา ส่วนพวกไพร่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเรื่องที่ดินก็ตาม จากที่กล่าวมาอย่างสรุปในตอนที่ 4.1 นี้ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าระบบไพร่เป็นระบบการจัดระเบียบทางสังคม ส่วนระบบศักดินานั้นมันก็เกี่ยวกับการจัดโครงสร้างชนชั้นกลุ่มการจัดช่วงชั้นของกลุ่มคนต่างๆในสังคม เราจะเห็นได้ว่าสองระบบนี้มันมีความเกี่ยวพันกัน ระบบไพร่ระบบศักดินา เพราะฉะนั้นเมื่อระบบไพร่เสื่อมจนกระทั่งมีการยกเลิกระบบไพร่ ก็ทำให้ ระบบศักดินาก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย หลังจากพินิจสังคมไทยในสมัยจารีตแล้วตอนที่ 4.2 จะพิจารณาต่อไปถึงการเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิรูปบ้านเมืองทุกๆด้านในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่สรุปได้ว่ามีปัจจัยอยู่ 3 ประการที่ทำให้เกิดการปฏิรูปบ้านเมืองครั้งใหญ่ ได้แก่ 1. การแผ่อำนาจหรือการคุกคามของจักรวรรดินิยมตะวันตก 2. การกัดประสิทธิภาพของระบบไพร่และหน่วยงานราชการต่างๆ 3. การที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิทยาการตะวันตกมากขึ้นและกว้างขวางมากกว่าเก่าในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 ปัจจัยทั้ง 3 ประการที่มา กล่าวมาข้างต้นมีความสัมพันธ์โยงใยกัน จนยากที่จะสรุปว่าปัจจัยใดสำคัญที่สุดในการกระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงบ้านเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย การปฏิรูปบ้านเมืองครั้งใหญ่นี้ได้ก่อให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่สำคัญ 4 ประการคือ 1. การยกเลิกระบบไพร่ รัชกาลที่ 5 ทรงใช้วิธีการหลายอย่างและค่อยๆดำเนินการเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ จนสามารถเลิกระบบนี้ได้ในที่สุดและใช้การจัดระเบียบทางสังคมแบบใหม่ ที่บทบาทของระบบไพร่ในด้านการเป็นกองกำลังในยามศึกสงครามถูกแทนที่ด้วยกองทหารอาชีพและการเกณฑ์ทหาร การบริหารราชการที่เคยมีพื้นฐานอยู่บนระบบไพร่ได้เปลี่ยนมาอยู่ที่ระบบกระทรวงทบวงกรมและมณฑลเทศาภิบาล ซึ่งก็ได้พัฒนาต่อมาจนเป็นระบบราชการในปัจจุบัน ทะเบียนไพร่พลถูกแทนที่ด้วยการจัดสำมะโนครัวตามท้องที่ ซึ่งก็พัฒนาต่อมาอีกเหมือนกันจนปัจจุบันนั้น ก็เป็นสำมะโนครัวที่จัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ส่วนฐานะทางสังคมที่เป็นชนชั้นไพร่นั้นก็เปลี่ยนมาเป็นเสรีชนหรือประชาชนในสังคมสมัยใหม่ ในด้านโครงสร้างชนชั้นก่อเกิดชนชั้นกลางที่เป็นผลมาจากการปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยในทุกๆด้าน กลุ่มเขาในสังคม จึงแบ่งเป็นชนชั้นสูงชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง มิได้อยู่ในรูปของเจ้านายขุนนางไพร่ทาสหรืออย่างกว้างๆคือมูลนายไพร่ตามแบบสังคมเดิมในสมัยจารีต นอกจากนั้นความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ได้ถูกแทนที่ด้วยความสัมพันธ์ตามสายงานการบังคับบัญชา ก็คือบังคับบัญชาจาก ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเลยลงมาเรื่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ทางสังคมอย่างเป็นทางการทั้งในภาคราชการหรือภาครัฐและภาคเอกชน อยู่ในลักษณะของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติการหรือหัวหน้าและลูกน้อง มิได้เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวหากแต่ตามหน้าที่การงาน อยู่บนพื้นฐานของระบบ กฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบขององค์กรนั้นๆและหลักการบริหารจัดการ ทั้งสองฝ่ายต้องพึ่งพากันในการปฏิบัติหน้าที่การงานเพื่อความเจริญก้าวหน้าขององค์กร อันหนึ่งความสัมพันธ์ของคนของในสังคม ไทยที่เปลี่ยนแปลงเข้าสู่สมัยใหม่นี้ยังผสานด้วยความสัมพันธ์ทางธุรกิจ จากความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจในระบบทุนนิยมความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์รวมทั้งความสัมพันธ์เครือญาติที่ยังคงอยู่แล้วความสัมพันธ์สองอันนี้มันก่อเกิดจากพื้นฐานวัฒนธรรมไทยในสังคมจารีต เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ในสังคมสมัยใหม่นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการ ในขณะที่สังคมจารีตนั้นถือว่าเป็นความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ในสังคมสมัยใหม่เน้นหนักที่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ตามสภาพของทุนนิยมบริโภคนิยม มีความรู้สึกเชิงวัตถุสูงกว่าเชิงจิตใจ ในขณะที่สังคมจารีต นั้นเชิงจิตใจสูงกว่าวัตถุ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้อุปถัมภ์และผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์ดำรงยาวนาน ในขณะที่ปัจจุบันจะสั้นและแปรเปลี่ยนไปตามฐานผลประโยชน์ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการปรับตัว ของลักษณะความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ให้เข้ากับสภาพการ ของสังคมที่แปรเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์จึงยังยืนยง แฝงเร้นอยู่ในสังคมอย่างมีพลวัตในกระแสธารแห่งความเปลี่ยนแปลง 2. การเลิกทาส การเปลี่ยนแปลงเรื่องทาสเริ่มต้นอย่างเห็นได้ชัดในสมัยรัชกาลที่ 4 สืบต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ได้ทรงดำเนินการผ่านกฎหมาย 5 ฉบับเลิกทาสเป็นขั้นตอนอย่างช้าๆ ทรงเริ่มดำเนินการในพ.ศ. 2417 จนสำเร็จสมบูรณ์อย่างราบรื่นในพ.ศ. 2448 ด้วยพระราชบัญญัติเลิกทาส ล.ศ. 124 หรือพ.ศ. 2448 รวมใช้เวลา 31 ปี 3. การเคลื่อนที่ทางสังคมหรือการเลื่อนฐานะสังคม จะเปิดกว้างขึ้น สังคมจารีตของไทยเป็นสังคมที่ค่อนข้างนิ่ง การเคลื่อนย้ายถิ่นที่อยู่ การเลื่อนฐานะทางสังคม ตลอดจนการมีความหวังในชีวิตที่ดีขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก โดยเฉพาะในกลุ่มชนชั้นไพร่ การปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยทำให้การเลื่อนระดับทางชนชั้นเปิดกว้างขึ้น รวมทั้งการเคลื่อนย้ายของคนทั้งด้านกายภาพและจิตใจด้วย อันเป็นผลจากการปฏิรูปการศึกษาเศรษฐกิจและการปกครองที่ทำให้เกิดระบบราชการแบบใหม่ 4. การรับวัฒนธรรมตะวันตก การปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยในรัชกาลที่ 5 มีอารยธรรมตะวันตกเป็นแบบอย่าง ด้วยเหตุนี้นับตั้งแต่การเข้าสู่สยามใหม่เป็นต้นมา สังคมไทยจึงได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมตะวันตกอย่างมาก โดยเริ่มในหมู่ชนชั้นนำก่อนแล้วค่อยขยายลงสู่ชนสามัญชน ผ่านการศึกษาแบบใหม่ การปฏิรูปบ้านเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เป็นกระบวนการที่เมื่อเริ่มแรกเกิดขึ้นช้าๆและแผ่กว้างในอัตราที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ข้อสังเกตที่สำคัญคือ เป็นการรับวัฒนธรรมตะวันตกแต่ด้านรูปแบบและวัตถุอยู่มาก ไม่ค่อยได้เข้าถึงจิตวิญญาณของวัฒนธรรมตะวันตกที่รับเข้ามา จากการเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ สาระความรู้ในตอนที่ 4.3 ก็จะต่อเนื่องมาถึงภาพรวมของสังคมร่วมสมัย หรือสังคมไทยปัจจุบันนั่นเอง โดยจะเน้นถึงสาระของโครงสร้างชนชั้น สังคมเมือง สังคมชนบท เมื่อสังคมไทยเปลี่ยนแปลงเข้าสู่การเป็นสังคมสมัยใหม่ที่ได้พัฒนาต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน โครงสร้างชนชั้นก็ได้เปลี่ยนลักษณะมาเป็นชนชั้นสูง ชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง ส่วนปัจจัยที่ใช้กำหนดชนชั้นทางสังคมที่กล่าวมานี้มีหลายประการตั้งแต่ชาติตระกูล การศึกษา ตำแหน่งหน้าที่ การงานอาชีพ ฐานะทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงค่านิยมทางสังคม ชนชั้นสูง กลุ่มคนในชนชั้นนี้เริ่มแรกปรับเปลี่ยนมาจากพวกมูลนายระดับสูงในสังคมไทยสมัยจารีต จะมีทั้งพวกที่มีชาติตระกูลสูงเป็นเจ้าที่ดินรายใหญ่ กลุ่มข้าราชการชั้นสูงทั้งทหารและพลเรือนในโลกราชการสมัยใหม่จากการปฏิรูปการปกครอง เมื่อเปลี่ยนมาเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย ผู้ที่กุมอำนาจทางการเมืองเป็นผู้บริหารปกครองประเทศก็อยู่ในชนชั้นนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเศรษฐกิจไทยภายใต้ระบบทุนนิยมที่เติบโตขยายตัวตามการพัฒนาประเทศ ก็ทำให้เกิดชนชั้นสูงที่มีรากฐานมาจากความมั่นคงร่ำรวยมากๆ และส่งผลต่อเนื่องให้เกิดพวกชนชั้นสูงที่มาจากกลุ่มนักวิชาการนักวิชาชีพ ที่มีปัญญาความรู้ความเชี่ยวชาญล้นล้ำ เป็นทรัพยากรบุคคลที่หาได้ยาก เป็นเฟืองจักรสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจทุนนิยม กลุ่มนี้เรียกขานกันในภาษาอังกฤษว่าพวกเทคโนแครตภาษาไทยได้ยืมคำนี้มาใช้สื่อความในนัยยะเดียวกัน อันหนึ่ง พวกชนชั้นสูงในสังคมไทยจะเกี่ยวพันแนบเนื่องกับการเป็นชนชั้นนำที่มีอำนาจ ในสังคมด้วย คำนี้ใช้สื่อความถึงคนส่วนน้อยในสังคมที่มีอำนาจ อิทธิพล ทรัพย์สินและความมั่งคั่งมากที่สุด และใช้ความได้เปรียบดังกล่าวเข้าควบคุมการตัดสินใจสังคมที่จะให้เป็นไปในทางใด ชนชั้นนำที่มีอำนาจมักประกอบด้วยคนสามกลุ่ม คือชนชั้นนำทางการเมืองการปกครอง ชนชั้นนำทางเศรษฐกิจ และชนชั้นนำทางการทหาร 2. ชนชั้นกลางเป็นชนชั้นที่เกิดใหม่ในสังคมไทยสมัยใหม่ พัฒนามาจากพวกไพร่หรือชาวบ้านที่มีโอกาสได้รับการศึกษาจากการปฏิรูปให้ทันสมัยในรัชกาลที่ 5 มีระบบโรงเรียน อาจจะอาชีวศึกษาอุดมศึกษาและอื่นๆ คนกลุ่มนี้ประกอบอาชีพตั้งแต่การเป็นแพทย์พยาบาลทนายความทหารนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ข้าราชการเสมียนอาจารย์และอีกหลายอาชีพ กลุ่มชนชั้นกลางเติบโตเพิ่มขึ้น มากตามการขยายตัวทางระบบราชการและเศรษฐกิจทุนนิยม ชนชั้นกลางในสังคมไทยร่วมสมัย จึงมีจำนวนมากกว่าชนชั้นสูงแต่น้อยกว่าพวกชนชั้นล่าง 3. ชนชั้นล่าง ชนชั้นนี้ปรับตัวมาจากพวกไพร่และทาสในสังคมไทยสมัยจารีต มาเป็นเกษตรกร กรรมกร คนรับใช้ คนเฝ้ารถยาม นักการภารโรง ลูกจ้างในงานต่างๆ และอื่นๆ ในโครงสร้างชนชั้นของสังคมไทยร่วมสมัย มีจำนวนคนมากที่สุดในช่วงชั้นของสังคมไทยที่ดำรงอยู่ในขณะนี้ และทำให้เกิดสภาพความเป็นมวลชน โดยเฉพาะในหมู่กรรมกรตามโรงงานต่างๆในสังคมเมือง รวมทั้งมีการนำพลังมวลชนไปใช้ในด้านการเมืองด้วย ส่วนการเลื่อนฐานะทางสังคมในสังคมไทยร่วมสมัยนั้นมีปัจจัยสำคัญ2ประการที่เกื้อหนุนการเลื่อนฐานะทางสังคมให้สูงขึ้น ได้แก่การศึกษาซึ่งจะต่อเนื่องมาถึงการงานอาชีพ หลังจากนั้นก็จะมี ฐานะทางการเงินความร่ำรวยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งต่อการเลื่อนฐานะทางสังคม ในด้านการเมืองก็จะมี สังคมเมืองสังคมชนบทสังคมเมืองมีตั้งแต่สังคมเมืองขนาดใหญ่มากๆเป็นมหานครเช่นกรุงเทพ สังคมเมืองขนาดใหญ่เมืองขนาดกลางและเมืองเล็ก ในด้านสังคมชนบทก็มีระดับต่างๆเช่นกัน ตั้งแต่ชนบทก้าวหน้าชนบทที่มีความเจริญพอควร จนถึง ชนบทล้าหลัง สังคมเมืองและสังคมชนบทนั้นก็จะมีความเจริญก้าวหน้าที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นนักวิชาการบางกลุ่มจึงได้วิเคราะห์ว่า กระแสทุนนิยมที่แผ่เข้ามายังหมู่บ้านหรือสังคมชนบท ภายใต้แผนพัฒนาฉบับต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนที่1และได้กล่าวมาในตอนก่อนๆนั้น จะทำให้หมู่บ้านล่มสลายอยู่ในความครอบงำและการพึ่งพาสังคมเมืองในทุกๆด้านทั้งนี้เพราะรัฐไม่มีแนวทางการรองรับที่เหมาะสมเมื่อหมู่บ้านต้องแปรเปลี่ยนไปตามพลังผลักดันของทุนนิยมในกระแสทุนนิยมโลก อีกทั้งยุทธศาสตร์การพัฒนากระแสหลักของไทยก็เป็นการพัฒนาแบบ ไม่สมดุลมุ่งสู่ภายนอกและเน้นตลาดเสรีก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำอยู่มาก เมื่อหมู่บ้านล่มสลายวิถีชีวิตชุมชนมลายไป การรองรับก็ไม่ดีทรัพยากรถูกโยกย้ายดูดซับมาที่เมือง ชีวิตชาวบ้านหรือชาวชนบทจึงไร้ทิศทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนบทในพื้นที่กันดารห่างไกลอยู่ในสภาพด้อยพัฒนา ต่อเนื่องให้เกิดปัญหานานาประการเช่นความยากจน การว่างงาน การย้ายถิ่นการขาดโอกาสทางการศึกษาปัญหาด้านสุขภาพอนามัยและความแปลกแยกทางสังคมวัฒนธรรม เมื่อเวลาผ่านไปสภาพการพัฒนาได้เห็นชัดว่ายิ่งพัฒนายิ่งเกิดความเหลื่อมล้ำมาก และเกิดความไม่เป็นธรรมระหว่างภาคบริการและภาคเกษตรกรรม ความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างเมืองและชนบท เจ้าของทุนและเจ้าของแรงงานจนกระทั่งมีคำกล่าวสั้นๆว่ายิ่งพัฒนาก็เลยทำให้ รวยกระจุกจนกระจาย นะ ยิ่งพัฒนา โดยรวมก็เจริญแต่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 ซึ่งดำเนินการระหว่างพุทธศักราช 2525 ถึง 2529 จึงเป็นแผนแรกที่